好，接下来有请他的对手，来自泰国的一位战将，身高一米七三，共参加一百二十场泰拳比赛，手法犀利，掌声有请来自泰国的洪德胜。
พี่ป้วนอัดวิดีโอไหมพี่ป้วน เนี่ย พี่ต้อยบอกให้อัดวิดีโอให้ว่าซั่น
อัดใส่น้ำกันเนี่ยเอาเหี่ยงกันสิเอ้า
เอา
ถือน้ำเนี่ย เอาเหี่ยงกันใส่กันเลยเอาเลย เอาขาบไปกันสิสองอันเทิร์นกัน สองอันเทิร์นกัน
เพิ่นแนวใดเพิ่นแนวนึงกับล่างนึงกับบนเนี่ยเออครับ ภาพเจ้าคือมั่วแท้เลย
ตายอย่างเดียวเลยอ่ะแม่นอยู่เนี่ยโอ้ยมาเป็นอันนี้นะ
โอ้ยเสียดอกเสียดอก
มาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงโหลดเอาโหลดเอาน้ำผม กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับ
โอ้ยแข้งซ้าย
เตะซ้ายต่อยซ้าย
แข้ง โอ้ยการข้อเลยการข้อ การข้อ โอ้ย โอ้ย สวนสวน โอ้ย เอ้ย
เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บได้ดอก เอาได้เจ็บ
กอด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 เออกอดไว้
กอดไว้ให้มันเบิดแห้งไอ้กอดไว้ให้มันเบิดแห้ง
ซ้ายซ้ายก้อนนี่พึ่งมัด ซ้ายโอ้ย ซ้ายโยกโยกโยกน้ำโยกน้ำโยกน้ำโอ้ย
ปีนสายไอ้เขาเจ็บได้นี่
เฮ้ย เท้าเท้าเท้าเออเท้าอีก
ซ้ายโยกกันเร็วๆไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
โอ้ย
ซ้ายโยกโยกนิดนึงโยกนิดนึง
หันใจดีๆหันใจดีไว้ยืนไว้ดีเขาไม่มีหยัง
เออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเด้
โชว์ไอ้โชว์เบิดแล้วโชว์โชว์เลย
การข้อละการข้อละ
การข้อนี้ดอกนี่ ขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบนโอ้ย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 
การข้อการข้อ เตะเตะขาเลย
อาพังแล้วอาพังแล้ว
การข้อ
บ่ต้องท่าบ่ต้องท่าเดี๋ยวก็เจ็บโอ้ยว่างท่าเดี๋ยวก็เจ็บ โอ้ยการข้อที่ไอ้แม่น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 
เตะต่อยเตะต่อย
เตะซ้ายต่อยซ้าย
เตะต่อยเตะต่อย
เตะซ้ายต่อยซ้าย การข้อโอ้ย
ก่อนเลยก่อนเลยเออ เย้
โอ้ย
เออไป เบิดแล้วเบิดแล้วอุ้ยยังแล้ว
เว้นแล้วเว้นแล้ว
ก็เดียวมันเบิดแล้ว ยังแต่ยกแรกซื่อ
แม่นดีๆวะ
ต่อยเดียวก่อน
แกเห็นลูกพี่ยังอัดอัดอัด
จับไปเลย
อย่าฝ่านอกได้บ่คันได้เบิ่งผู้สาวรอบสองอยู่
ต่อยบาทเดียวก่อนต่อยบาทเดียวก่อนเลย
เตะซ้ายต่อยซ้ายบ่บ่ต่อยแบบมวยไทยเลย เตะซ้ายบวกซ้ายเลยไอ้
กูกดลงมาดิกูกดลงมาอัดเข้าไปเลย กดมาอัดเข้าไป
อันนี้คือกรรมการนะครับโอ้กรรมการก็กัดเอง
ต้องบวกอัดอัด เตะเตะขวาตีบ่ต้องไป
มองถอยแล้วว่าย่างหัวเลยย่างหัวเลย
โอ้ย
ถอยมองถอยย่างหัวเลย ย่างหัวเลยย่างหัวเลยมองถอยมองถอย มองถอยจับเลยดิ เอ้ยดีจับเลยเอ้ยเร็วย่างหัวเลย มองถอย จับเลยย่างหัวเลย
นั่นละล็อกไว้ล็อกไว้
กดมา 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 กดมา
นั่นละหันใจลึกไว้ไอ้หันใจลึก
โยกนิดนึงให้มีจังหวะเลยหัวเลยเนี่ยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวเลย โอ้ย จับจับเลยอีกดมากดมา กดมากดมา เอ้ย เร็ว เอาซ้ายโอ้ ย่างหัวเลยย่างหัวเลย
การข้อเอกบาทได้
ย่างหัวเลยย่างหัวเลย ซ้ายหัวเลยอีเอ้ยกดมาอี
ไป ไปไปไป
ย่างหัวเลยย่างหัวเลย ย่างหัวเลยย่างหัวเลย
มันพอแล้วน็อกเลยน็อกเลย
ออกหนักเลยวันนี้
หายอย่างเดียวเลย หายอย่างเดียวเลย
โอ้ ใจใหญ่ใจถึงครับ
ไปเลย เออกดมา กดมา กดมากดมา กดมากดมา กดมากดมา
ตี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  ตีตีตี
ซ้ายปูซ้ายไปก่อนไปก่อนเลย
ไปแล้วไปแล้วเอาเลย
ไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก่อน
มันสอกมันสอกมันสอก มันสอกมันสอก
ไปก่อน
เอ๊ะ
ขึ้นหัวเลยขึ้นคอเลยขึ้นคอเลย
เฮ้ย โอ้เจ็บหลายเว้ย
เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บ
好，这场比赛，最终获胜者是来自泰方队选手，请颁奖嘉宾李洪泽、黄金才先生为双方颁奖，掌声有请。第三组是中国选手，我们请过来蓝队王大伟为中华队。有请以高先生得到为双方颁奖。有请刘先生、黄金才先生为双方颁奖。有请现在小表现是不要擂台接受奖杯的证书。
ไปเลยไปเลยไปเลย
好，掌声谢谢。好，这场比赛过后，各位休息一下，有请上品原创的知名艺人。
บ่บังบ่บังบ่บังเนี่ย。